เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ สำหรับภาพในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ จาก sentiment เชิงบวกในเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาดการไว้นะคะ รวมถึงประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ที่ตลาดเนี่ยซึมซับกับดอกเบี้ยเป้าหมายที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะ โดยในปีนี้เนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน ในขณะที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมยังคงไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องรอตัวเลข ซี พี ไอ กลางเดือนพฤศจิกายนนี้อีกครั้งนะคะ เพื่อบ่งชี้สำหรับประเด็นนี้ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยในการทำ hawkish ของเฟดนะคะ ที่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้ว สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงกว่าเป้าหมายที่เฟดวางไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จากอดีตในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเฟดเนี่ยจะยังคงต้องเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะคะ จนกว่า nominal rate นะคะ จะสูงกว่า inflation rate ซึ่งก็คือตัวของ real rate เนี่ยเอามาบวกกับตัวของ inflation expectation นั่นเองนะคะ จะต้องสูงกว่าเงินเฟ้อณปัจจุบันนะคะ ที่ระดับ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันนะคะ nominal rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเป็นไปตาม theory ของเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกไปได้อีกมากเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดเริ่มกลับมาประเมินและให้น้ำหนักว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยจะ keep nominal rate ไว้ ที่ terminal rate ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และให้ inflation เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาแทนนะคะ ซึ่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างร้อนแรงในปีนี้เนี่ยก็กดดันตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมถึงภาพเศรษฐกิจ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเริ่มจะชะลอตัวลงแล้วนะคะ ภาคการผลิตก็ได้รับผลกระทบบ้างนะคะ ในขณะที่ภาคบริการในกลุ่มของ medical service transportation แล้วก็ shelter นะคะยังคงฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ในทิศทางเดียวกับการอุปโภคบริโภคของสหรัฐที่ยังคงบ่งชี้ถึงอำนาจการจับจ่ายใช้สอยที่ยังคงขยายตัวค่ะ ล่าสุดกับ Morgan Stanley นะคะ ประเมินว่าการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นเนี่ยทำให้เวลของคนอเมริกันเนี่ยลดลง โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้สูงนะคะ ทำให้อัตราค่าเช่านะคะ หรือ shelter เนี่ยเริ่มจะเห็นการชะลอตัวลงมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ตลาดก็เลยประเมินว่าการจบรอบของดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะ โดยดอกเบี้ยเป้าหมายหรือ terminal rate เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือพีคนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าการจบรอบของ bear market ด้วยนั่นเองค่ะ เลยจะเริ่มเห็นว่า ธนาคารกลางในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะเริ่มกลับมาคงอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นนะคะแทนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งรวมถึงเฟดด้วยนะคะ และในครึ่งปีหลังค่ะจะเริ่มเห็นโทนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจค่ะ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและแรงนะคะ รวมถึงการทำ คิว ที เนี่ยทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะมีการชะลอตัวลงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ quarter สามที่ผ่านมาก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมาขยายตัวแล้วนะคะ ก็ลดลดความกังวลเรื่องของการเป็น technical recession ลงไปนะคะ โดยล่าสุดค่ะ การคาดการณ์ จี ดี พี ของสหรัฐนะคะ มีการคาดการณ์ว่าปีหน้าจะเติบโตเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ และ Core พี ซี อี ค่ะ ประเมินว่าจะปรับตัวลดลงตามเป้าหมายได้ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกแรงนะคะนำโดยหุ้นกลุ่ม tech ค่ะ ที่ปรับตัวบวกกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย all sector นะคะ มีการปรับตัวบวกเฉลี่ยประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังการประกาศตัวเลข Core พี ซี อี นะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่น้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยออกมาที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะ รวมถึงผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาดค่ะ Real Yield ค่ะ ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ มาที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งผลบวกต่อราคาทองคำแต่ระดับที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วว่าอยู่ในกรอบที่ประมาณ แปดสิบแปด เหรียญสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ และ Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวบวกจากผลประกอบการนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากยืนในแดนลบนะคะนำโดยจีนที่มีการประกาศล็อกดาวน์เมืองใหญ่อย่างอู่ฮั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงมณฑลอื่นๆหลังจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ โดยหากดูทางเทคนิคนะคะสำหรับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเป็น bearish pattern นะคะ โดยในระดับที่น่าสนใจลงทุนก็คือ สามพันห้าร้อย จุดนั่นเองค่ะ ส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะเผชิญแรงขายเช่นเดียวกันนะคะ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีแรงขายในตลาดหุ้นจีนทั้ง mainland และก็ฮ่องกงมากที่สุดนะคะณปัจจุบัน ปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ค่ะ วันจันทร์เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะ และยุโรปจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ จี ดี พี ค่ะ ส่วนไฮไลท์สำคัญจะเป็นพุธพฤหัสและก็ศุกร์นะคะ โดยในวันพุธและพฤหัสเนี่ยจะจะต้องบอกว่ามีความสำคัญก็คือธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จะมีการประชุมนะคะ โดยตลาดเนี่ยให้น้ำหนักที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยพุ่งไปที่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ และ bond yield ก็อาจจะเร่งตัวขึ้นต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ประมาณตลาดประเมินว่าดอลลาร์จะไม่แข็งค่ามากนะคะ เนื่องจากว่าในวันพุธเนี่ยทาง บี โอ อี หรือ Bank of England นะคะ จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกันนะคะ และเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ปอนด์เนี่ยก็จะแข็งค่าขึ้นเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้ square ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ส่วนในวันศุกร์ค่ะจะเป็นการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของยูโรโซนนะคะ ซึ่งตลาดประเมินว่าจะหดตัวนะคะ หลังจาก อี ซี บี เนี่ยเร่งขึ้นปรับปรับดอกเบี้ยนะคะ ในขณะที่สหรัฐจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะ แล้วก็หรือว่า Non-Farm Payroll นะคะ รวมถึงอัตราการว่างงานค่ะ ซึ่งตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจ จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ